จะให้กรี๊ดให้หายคิดถึงก่อนไหม คือถ้ากรี๊ดไม่ดังพอเดี๋ยวจะหนีไปเที่ยวให้คิดถึงใจเข็ดเลย พี่น้องที่เคารพครับ คือไม่ได้จัดรายการนานมันเขินน่ะถอดแว่นก็ได้ พี่น้องที่เคารพครับ ผมต้องขอกราบสวัสดีพี่น้องอย่างเป็นทางการ เราไม่ได้เจอกันมา2 สัปดาห์นะครับ ไปปฏิบัติภารกิจที่ต่างประเทศ เมื่อวานกลับมา ก็มีปราศัยเลือกนายกองค์การบริหารจังหวัดสตูล เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถือเป็นโอกาสแรกนะครับ ที่ได้กลับมาพบกับแฟนๆสายล่อฟ้าอีกครั้งหนึ่งขอกราบสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งครับ พี่น้องครับ2 สัปดาห์ที่ผ่านมาผมไปอยู่ที่ต่างประเทศ เดิมก็นึกว่าจะมีเวลาได้พักผ่อน พยายามที่จะไม่ค่อยติดตามข่าวสารมากเพราะเห็นว่าเทพไทยสิริโชคก็อยู่ที่นี่อยู่แล้ว แต่ปรากฏว่า ไม่ได้เลยครับ2 สัปดาห์ที่ผ่านมานี้ รัฐบาลไม่ปล่อยให้โฆษกพรรคประชาธิปัตย์ได้เที่ยวอยู่ต่างประเทศเลย เพราะวันแต่ละวันที่รัฐบาลทำไปนั้น สร้างความเสียหายให้กับประเทศเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผมมีความวิตกกังวลอยู่โดยตลอดเวลา พี่น้องครับ ผมเชื่อว่าวันนี้ ประเทศไทยกำลังจะเดินเข้ามาถึงจุดเปลี่ยน จุดเปลี่ยนที่กำลังจะถึงนี้มาถึงเร็ว กว่าที่ผมคิด หรือมาถึงเร็วกว่าที่พี่น้องหลายคนเคยคิดถึงมาก่อน ที่ผมพูดอย่างนี้เพราะอะไรครับ ผมพูดอย่างนี้เพราะรัฐบาลขณะนี้ แสดงให้เห็นถึงความล้มเหลวในการบริหารราชการแผ่นดิน รัฐบาลในขณะนี้แสดงให้เห็นถึงการปล่อยปละให้มีการทุจริตคอร์รัปชันอย่างมากมายมหาศาลเป็นประวัติการณ์ รัฐบาลนี้แสดงให้เห็นถึงการละเลยการขาดธรรมาภิบาลในการบริหารราชการแผ่นดิน สิ่งเหล่านี้แหละครับผมถือว่า หมดเวลาของรัฐบาลชุดนี้ และก้าวต่อไปนี้จะเป็นวันเวลาของประชาชนที่เป็นเจ้าของประเทศที่จะทวงคืนพื้นแผ่นดินไทยกลับมา ที่ผมต้องเรียนอย่างนี้ไม่ใช่พูดเพราะว่าเป็นฝ่ายค้าน แล้วก็จงเกลียดจงชังไปต่อว่าเขาหรอกครับ แต่พูดอย่างนี้เพราะข้อมูลหลักฐานเอกสารต่างๆมันปรากฏ เมื่อสักครู่คุณธีมะพูดไปแล้วนะครับเรื่องจำนำข้าว แต่ผมก็คงจะอดที่ลงรายละเอียดต่อเนื่องเพิ่มเติมไม่ได้ที่ต้องเรียนอย่างนี้เพราะโครงการนี้ครับ ที่เรียกว่าเป็นโครงการประชานิยม เป็นโครงการที่จะช่วยเหลือคนยากคนจนชาวนาซึ่งเป็นกระดูกสันหลังของชาติให้มีรายได้มีสภาพทางเศรษฐกิจที่ดีขึ้น แต่แท้ที่จริงแล้ว โครงการนี้เป็นโครงการที่ใช้คนจน เข้ามาเป็นเครื่องมือในการสร้างนโยบายเพื่อให้นักการเมืองนั้นมีโอกาสได้กอบโกยผลประโยชน์ ผมต้องเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งเพราะอะไรครับ หลายท่านอาจจะลืม โครงการนี้ย้อนไปเมื่อ2 ปีที่แล้ว รัฐบาลติดป้าย ขึ้นจำนำข้าวเกวียนละ 15,000 บาททุกเม็ดทุกเมล็ด ผ่านไป3ฤดูกาลครับคือฤดูการผลิตนาปี 2555 นาปรัง 2555 นาปี 2556 รัฐบาลทำได้3ฤดูการผลิตปีกว่าๆโครงการนี้เจ๊งไม่เป็นท่า แต่ที่โครงการนี้เจ๊งถ้ามันเจ๊งแล้วเกษตรกรได้รายได้เต็มที่ถ้าขาดทุนแล้วชาวนาได้เงินไปทั้งหมดไม่เป็นไรล่ะครับผมเชื่อว่าพี่น้องที่อยู่ทุกคนตรงนี้มีใจเป็นธรรมพวกเราพร้อมจะเจ๊งให้กับชาวนา แต่ที่มันเจ๊ง มันชิบหายทุกวันนี้ มันไม่ได้ให้กับชาวนาครับพี่น้อง ผมจะทวนความจำให้พี่น้องจำได้อีกครั้งหนึ่งว่าเราเสียหายไปแค่ไหน จำนำข้าวนาปีฤดูการผลิตคือครั้งแรกเลยนะครับปี 2555 ประเทศไทยขาดทุนไป 42,963 ล้านบาท นั่นยังน้อยนะครับเพราะปีนั้นมีน้ำท่วม ข้าวเลยไม่ออกมามาก พอนาปรังปี 2555 ครับ เราขาดทุนไปอีก 93,993 ล้านบาท ยังไม่พอครับยังไม่สะใจปูแดง ฤดูการผลิตนาปี 2556 ประเทศไทยขาดทุนโครงการจำนำข้าว 84,000 กับอีก 71 ล้านบาท รวมแล้ว 3 ฤดูการผลิตครับ ประเทศไทยขาดทุนจากโครงการจำนำข้าว 220,967 ล้านบาท ตรงนี้ยังไม่นับรวมค่าดอกเบี้ยอีกประมาณปีละ 15,000 ล้านค่าบริหารโครงการซึ่งผมเชื่อว่าถ้าบวกกันแล้วจะทะลุตัวเลข 300,000 ล้านบาทด้วยซ้ำไป เอาละครับคราวนี้คำถามก็คือว่า ถ้า 220,000 ล้านเนี่ยมันขาดทุน เงินมันถูกทิ้งทะเลลงไป แต่ถ้า 220,000 ล้านเอาละมันถึงมือชาวนาสัก 200,000 ล้านอีก 20,000 ล้านมันเสียไปกับเบี้ยบ้ายปลายทางผมเชื่อว่าทุกคนรับได้ แต่ปรากฏว่า ขาดทุน 220,967 ล้านบาท ตัวเลขที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเขาไปประเมินมาครับก็คงด้วยความหวังดี อยากจะบอกว่าชาวนาได้ประโยชน์จากโครงการจำนำข้าว3ฤดูเท่าไหร่ เขาไปทำสำรวจไปทำตัวเลขสรุปมาครับ ปรากฏว่าที่ขาดทุน 220,967 ล้านบาทนั้น ไปถึงกระเป๋าของชาวนาประมาณ 84,000 ล้านบาท ผมถามง่ายๆครับ 220,000 ลบ 84,000 ประมาณ 150,000 ล้าน ไม่ได้ถึงมือชาวนาชาวไร่ ไม่ได้ถึงมือคนปลูกข้าวเลยแม้แต่เมล็ดเดียว แต่ 115,000 ล้านที่ประเทศขาดทุนไปแล้วไม่ถึงมือชาวนาเพราะมันไปตกอยู่กับคนที่ทำนาบนหลังคนพี่น้องครับ ที่ต้องพูดอย่างนี้เพราะตัวเลขมันแสดงชัด ตัวเลขมันเปิดเผยให้เราเห็นครับว่าที่โครงการนี้มันเจ๊งไปภายในฤดูกาล3ฤดูการผลิตไม่ใช่เพราะชาวนาปลูกข้าวเยอะ ไม่ใช่เพราะรัฐบาลไม่มีเงินพอ แต่เพราะมันมีเจ๊ดอเสียปอคอยมาโกงกินบนผลประโยชน์ของพี่น้องเกษตรกร ตัวเลขที่ผมเปิดเผยให้เห็นเนี่ยครับ เราขาดทุนมา 22,000 ไอ้ 220,000 ชาวนาได้ประมาณปีละ 84,000 ถ้าพวกคุณไม่โกงไม่กินกันเลยนะ เราจะสามารถจำนำข้าวที่ตันละ 15,000 บาทให้กับชาวนาได้อย่างน้อยที่สุด 9 ฤดูการผลิตสำหรับเงินที่เสียไปแล้ว แปลว่าอะไรครับ รัฐบาลมี เทอมอยู่ 4 ปี ปลูกข้าวปีละ2 รอบ แต่รัฐบาลใช้เงินไปปีกว่าๆเนี่ย ถ้าไม่โกงไม่กินกันคุณสามารถช่วยชาวนาได้ทั้ง4 ปีที่คุณเป็นรัฐบาล แต่พอปีเดียวครับคุณมูมามกินเงิน4 ปีเรียบแล้ว คราวนี้ทำยังไงล่ะ มันไม่มีเงินแล้วอย่าไปคิดเลยครับว่ารัฐบาลนี้มันห่วงสถานะการคลังการเงิน แต่ข้อเท็จจริงก็คือหันไปมองหลังบ้านมันเห็นชัดว่าไม่เหลือเงินที่จะทำได้แล้ว ทางออก อำมหิตมาก อยู่ดีๆก็บอกชาวนาเลยครับบอกว่า ช่วยไม่ได้นะปีที่แล้วช่วยไป 15,000 แล้ว ปีนี้เงินไม่พอ ขอลดมาเป็น 12,000 บาทต่อตัน ข้อแรกนะครับ ใครที่อยู่กับคนเสื้อแดงใครที่อยู่ใกล้ชิดกับชาวนา ผมอยากเรียกร้องเลยครับ อยากให้เดินขบวนไปถาม รัฐบาลหน่อยสิว่า วันที่คุณติดป้ายหาเสียงให้เขาเลือกพรรคเพื่อไทยเมื่อ2 ปีที่แล้วคุณเขียนว่า 15,000 หรือ 12,000 บาท เพราะถ้าเล่นกันแบบนี้ครับ หมายความว่าอีกหน่อยพรรคเพื่อไทย หาเสียงเมื่อไหร่มันติดเท่าไหร่ก็ได้ ทำไปปีหนึ่งแล้วก็บอกเงินหมดไม่ต้องทำ เราจะปล่อยให้มีพรรคการเมืองที่ขาดความรับผิดชอบแบบนี้ในแผ่นดินไทยไม่ได้พี่น้อง แล้วผมยืนยันว่าพรรคประชาธิปัตย์จะไม่มีวันทำตัวแบบไอ้พรรคเพื่อไทย เพราะถ้าเล่นการเมืองกันแบบนี้ครับ มันติด 15,000 ผมติด 18,000 มัน 20,000 ผม 25,000 ประเทศชิบหายแน่นอน ประเทศนี้ต้องการนักการเมืองที่ทำจริงพูดจริงและสามารถบริหารประเทศได้จริงครับ ผมกราบเรียนพี่น้องว่านี่เป็นสิ่งที่รับไม่ได้ อยู่ดีๆไปบอกว่าให้เขาเลือกจะให้เขา 15,000 พอชนะเสร็จให้เขา 12,000 แล้วไม่พอนะครับ พี่น้องทราบไหมครับว่าไอ้ 15,000 บาทที่ผ่านมาแล้ว3ฤดูกาลเจ๊งไปขนาดนี้แล้วเนี่ย เมื่อรายได้เกษตรกรชาวนาเพิ่มขึ้นส่วนหนึ่ง ต้นทุนต่างๆมันก็เพิ่มขึ้น ผมจะค่อยๆเล่าให้ฟังนะครับ ค่าเช่าที่ดินก่อนมีการจำนำข้าว เขาบอกประมาณไร่ละ 1,000 บาท ขณะนี้เป็นไร่ละ 3,000 ค่าปั่นนาต่อไร่180เป็น300ค่าทำเทือก180เป็น250ค่าพันข้าว550เป็น750ค่าจ้างเก็บข้าว150เป็น300ค่าแรงหว่านข้าว30เป็น60 บาทค่าปุ๋ยคอกถุงหนึ่ง8 บาทเป็น30 บาท ค่ายาค่าหญ้า75 บาทเป็น150ค่าแรงพ่นยาจาก100 บาทเป็น250สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ผมได้กราบเรียนมาเนี่ยครับ ทุกอย่างมันขึ้นราคาไปรอชาวนาไว้หมดแล้ว เพราะเขารู้นี่ครับว่าขายได้ 15,000 ค่ายาปราบศัตรูพืชมันก็เพิ่มขึ้นค่าปุ๋ยก็เพิ่มขึ้นพันธุ์ข้าวมันก็เพิ่มขึ้น แล้ววันนี้รัฐบาลไปลดจาก 15,000 บาทเหลือ 12,000 บาทแล้วผมถามว่าคุณไปสั่งลดราคาวัตถุดิบเหล่านี้ได้ไหม วันนี้ชาวนาทั้งประเทศถูกจับเป็นตัวประกันฮะ เพราะเคยได้ 15,000 บาท ต้นทุนทุกอย่างเพิ่มสูงตามขึ้นมาหมดเอาละยังพอมีกำไร แต่ข้าวที่ทำมาฤดูนาปรัง 2556 เนี่ยครับ เขาปลูกมาเขาทำมาด้วยเงิน ที่ใช้ซื้อวัตถุดิบที่ราคามันเพิ่มสูงแล้ว โดยหวังว่าทำมาถ้าขายได้ 15,000 บาทยังจะพอมีเงินส่งลูกไปเรียนหนังสือได้ แต่วันนี้ด้วยความอำมหิตของรัฐบาล เอาต้นทุนทุกอย่างเพิ่มสูงหมดแต่พอเขากำลังจะเข็นข้าวเข็นเกวียนไปขายหน้าโรงสีบอกเฮ้ยกูให้มึงแค่ 12,000 นี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าพี่น้องคนไทยไม่ว่าจะเป็นคนสีอะไรเสื้อสีอะไร อยู่ภาคไหนของประเทศเราปล่อยให้มีรัฐบาลแบบนี้ไม่ได้จริงๆครับพี่น้อง แล้ว 12,000 บาทที่เหลือเนี่ย ผมถามว่าคุณไปลดสัดส่วนของชาวนา คุณได้ลดสัดส่วนการทุจริตคอร์รัปชันการสวมสิทธิ์ การเอาข้าวดีออกไปขายเอาข้าวเน่าเข้าโกดังบ้างหรือไม่ฮะ แค่ผมเห็นว่าไอ้คนที่มีหน้าที่ตรวจโกงชื่อณัฐวุฒิ ใสยเกื้อผมไม่อ่านข่าวต่ออยู่แล้วพี่น้อง เพราะบอกตรงๆว่ากูไม่เคยหวังอะไรกับมึงมาตั้งแต่ต้น เพราะฉะนั้นบ้านเมืองนี้ผมเชื่อครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านประจำเมืองยังมีอยู่ พี่น้องดีๆพี่น้องคนดีที่ยัง พร้อมที่จะปกป้องประเทศไทยยังมีอยู่ ผมเชื่อว่าใกล้ถึงวันเวลาที่พวกเราจะร่วมมือกันทวงแผ่นดินไทยให้กลับมาเป็นของคนไทยทุกคน พี่น้องที่เคารพครับ ผมขออีกนิดเดียว นอกจากเรื่องข้าวแล้วก็เรื่องน้ำเช่นเดียวกันนะครับ เรื่องโครงการบริหารจัดการน้ำผมต้องพูดนิดนึงคุณบุญยอดขึ้นมาแล้วแต่ขออนุญาตสั้นๆ โครงการบริหารจัดการน้ำ300,000 ล้าน เงินกู้ขอมาตั้งแต่ปี 2555 พี่น้อง ผมเข้าใจนะครับ วันนั้นเราประสบมหาอุทกภัยมีความจำเป็นที่ต้องสร้างระบบป้องกันภัยทั้งเรื่องน้ำท่วมน้ำแล้ง แต่วันที่ไปกู้คือ 2555 เดือนมกราคม เราก็บอกแล้วว่ามันไม่น่าจะมีความจำเป็นเร่งด่วนขนาดนั้น เพราะจะสร้างอ่างเก็บน้ำสร้างเขื่อนสร้างทางน้ำไหลคุณต้องใช้เวลาเป็นหลายปี แต่เอาละครับเมื่อรัฐบาลดึงดันบอกจะขอกู้เป็นพระราชกำหนดไม่ผ่านสภาไม่ให้ใครตรวจสอบเราก็ไม่ว่ากันเพราะศาลรัฐธรรมนูญท่านอนุมัติตามนั้น แต่จนวันนั้นมกราคม 2555 มาถึงปัจจุบันมิถุนายน 2556 เงินกู้ 300,000 ล้านสามารถเบิกจ่ายไปได้หมื่นกว่าล้านพี่น้องครับ นี่เป็นตัวอย่างให้เห็นว่า 300,000 ล้านไม่ได้มีความจำเป็นในการต้องไปเร่งรัดกู้กันเพื่อหลีกหนีการตรวจสอบ แล้ววันนี้เป็นยังไงครับ ที่ไปปล่อยประมูลกัน4บริษัทมีเกาหลีมีจีนมีบริษัทร่วมทุนของไทย ผมพูดแต่แรกแล้ว ประมูล4บริษัทรับรองว่าไอ้4บริษัทนี้ได้งานกันทั่วหน้า แล้วก็เป็นจริงครับ9โมดูลแบ่งสรรปันส่วนกันอย่างดีทั้ง4บริษัทได้งานหมด แต่ที่เจ็บปวดกว่านั้นครับ ราคาประมูล เอาสักตัวอย่าง2ตัวอย่าง เขาบอกเขาจะสร้างอ่างเก็บน้ำทั้งประเทศ เก็บน้ำได้เท่านั้นเท่านี้งบประมาณมีงบประมาณให้ 50,000 ล้าน ผมก็บอกแล้วว่าคุณจะรู้ได้ยังไงว่าคุณจะสร้างตรงไหนใหญ่เท่าไหร่แล้วประชาชนเขายอมเหรอ ก็ไม่สนครับไปเดินหน้าประมูลกันวงเงินกลมๆ 50,000 ล้านท่านเชื่อไหมครับบริษัทที่ประมูลคิดตัวเลขดีที่สุดเพื่อผลประโยชน์คนไทยแล้วมันประมูลเท่าไหร่ บริษัทที่ประมูลวงเงินอ่างเก็บน้ำ 50,000 ล้านประมูลที่ 49,999 ล้าน9แสนบาท 50,000 ล้านมันใจดีลดให้คนไทย 100,000 บาทครับพี่น้อง มันคิดกันเก่งมากนะฮะ ไอ้นี่ 49,999 อันไหนประมูล 2,000 มันก็ 1999 อันไหน 500 ล้านมันก็ 499 เพราะมันหัวกันเสร็จหมดแล้วพี่น้องครับ แล้วเป็นยังไงครับสุดท้ายผมบอกแล้วว่าไม่มีการไปถามประชาชน จะไปสร้างอ่างเก็บน้ำที่อุทัยธานีอุตรดิตถ์พิษณุโลกนครสวรรค์ถามเจ้าของที่เขาแล้วเหรอ สุดท้ายมีคนไปร้องศาลปกครอง ศาลปกครองก็บอกเลยครับ รัฐบาลทำผิดรัฐธรรมนูญมาตรา 57 วรรค 2 67 วรรค 2เนื้อหาสาระก็คือว่าคุณไม่มีสิทธิ์ไปบอกประชาชนว่าคุณจะไปจ้างใครมาทำสัญญากันเสร็จแล้วประชาชนต้องไปยอมรับ แต่สิ่งที่คุณต้องทำคือไปถามประชาชน ว่าปีที่ผ่านมาเราประสบน้ำท่วมเราเดือดร้อนกันมาเอาละรัฐบาลจะแก้ไขปัญหาประชาชนทั้งประเทศมาคุยกันแล้วมาหาทางออกร่วมกันว่าจะแก้ไขปัญหาอย่างไร แต่รัฐบาลไม่ทำครับ ไม่ทำเพราะผมบอกได้ฮะ เพราะมันโกงยากครับ ประชาชนมีส่วนร่วมเมื่อไหร่มันโกงยากครับพี่น้อง นี่เป็นสิ่งที่เป็นความเจ็บปวดแล้วสุดท้ายเป็นยังไงครับ ศาลท่านบอกว่าทำไม่ได้ จนกว่าจะไปถามประชาชนก่อนแต่เมื่อวานนี้กระทรวงการคลังก็ไปลงนามขอกู้เงินแล้ว ที่ต้องกู้เพราะถ้าไม่กู้สัญญาเงินกู้มันหมดพรุ่งนี้ครับ30 มิถุนายน 2556 เพราะฉะนั้นไม่สนว่าจะเกิดอะไรขึ้นกูขอกู้ไว้ก่อน แล้วผมบอกพี่น้องเลยนะครับว่าเรื่องนี้ในอนาคต จะต้องมีคนติดคุกอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องติดตามนะครับเวลาผมหมดแล้วจริงๆอาทิตย์หน้าจะกลับมาจัดสายล่อฟ้า เข้าใจว่าคุณเทพไทยคุณศรีโชคไม่อยู่นะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่เสร็จโจรนะครับจะเสร็จพระเอกแล้วอาทิตย์หน้า แฟนกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ครับพี่น้องครับสู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้กราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านครับ